สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการรู้กายเห็นจิตรู้คิดเห็นธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการอบรมนะครับ ซึ่งการอบรมคอร์สกรุงเทพนะครับ คอร์สรุ่นที่ 20 ก็ได้มีการรับสมัครไปนะครับ ก็เต็มอย่างรวดเร็วนะครับไม่ถึงวันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการ เพิ่มนะฮะเพิ่มวันในการอบรมนะครับ ของคอร์สกรุงเทพ โดยเราจะมีการจัดคอร์สอบรมกรุงเทพนะครับ อีก 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่ 24 กับรุ่นที่ 25 ซึ่งรุ่นที่ 24 นะครับ ก็จะตรงกับ วันเสาร์นะครับที่ 31 สิงหาคม นะครับ สำหรับคอร์สรุ่นที่ 25 นะครับ ก็จะตรงกับวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2567 นะครับ ซึ่ง ทั้งสองคอร์สนะเราก็จะรับจำนวนจำกัดนะครับ คือรุ่นละ 20 ท่านนะครับ โดยสถานที่จัดก็จะจัดที่บ้านดวงใจวิมุตตินะที่เดิมนะครับ ก็จะจัดในหมู่บ้านวราลมนะครับ หมู่บ้านวราลมนะครับ ก็จะตรงกับเลขที่ 9/56 บางบอน 4 ซอย 7 นะครับ ถนนเอกชัย บางบอน แล้วก็กรุงเทพนะครับ สำหรับการอบรมคอร์สนี้นะครับ ก็จะไม่มีค่าอบรมนะครับ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับค่าอาหารนะครับ ก็ทางผู้เข้าอบรมนะครับ ก็สามารถจะสละได้นะครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ที่หน้างาน นะครับ โดยถ้าเกิดกรณีขาดนะครับ เราก็จะเติมเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเงินส่วนที่เกินนะครับ เราก็จะ นำไปใช้ในการอบรมในครั้งต่อไปนะครับ ดังนั้นนะครับในการอบรมนะครับก็จะถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่จะสมัครคอร์สอบรมธาตุรู้รุ่นที่ 24 25 นะครับ ก็สามารถ สแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอของท่าน เมื่อเข้าไปในไลน์กลุ่มของคอร์สสมัครอบรมที่กรุงเทพแล้วนะครับ ท่านก็แจ้งชื่อนามสกุล และก็เบอร์โทรศัพท์สำหรับติดต่อกลับ โดยหนึ่งท่านนะครับก็สามารถสมัครแทนให้กับพี่น้องหรือเพื่อนๆได้นะครับ จนครบ 20 ท่านนะครับ เราก็จะปิดนะครับปิดรับสมัครในรุ่นนั้นๆนะครับ ไม่มีของเก้าอี้เสริมนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ ท้ายนี้ก็หวังว่านะครับในการอบรมนะครับธาตุรู้นะครับ ก็จะมีส่วน ช่วยนะครับในการที่จะทำให้ผู้เข้าอบรมนะครับ เข้าใจในหลักธรรมคำสอนนะครับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้เป็นอย่างดี และสามารถเดินหน้าในการปฏิบัตินะครับ เพื่อ หนทางในการพ้นทุกข์นะครับ ในปัจจุบันนะครับ แล้วพบกันในวันนั้นนะครับ